แม้ว่าหมอจะร้องขออ้อนวอนขนาดไหนแล้วก็ตามนะคะ เชื่อว่าคนไข้ที่จัดฟันเสร็จไปแล้วหลาย ๆ ท่านเนี่ยก็ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ตามที่เคยสัญญากับหมอไว้ใช่ไหมคะ วันนี้หมอคงจะพามาดูเคสจัดฟันรอบ สอง ในคนไข้ที่มีฟันห่างเพราะว่าไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์ค่ะ แต่ว่ารอบนี้ประสบการณ์จัดฟันจะเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าคนไข้อะเลือกใช้การจัดฟันใส Invisalign แทนการติดเหล็ก เคสจะออกมาเป็นรูปแบบไหนมาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Dentific Smile Journey เส้นทางเพื่อรอยยิ้มที่สวยแล้วก็มั่นใจกับหมอพวงทันตแพทย์หญิงกมลทิพย์สุจริตวณิชทันตแพทย์จัดฟันประจำคลินิกทันตกรรม dentific กับหัวข้อจัดฟันรอบ สอง แก้ไขปัญหาฟันห่างใน สาม เดือนค่ะ คนไข้ท่านนี้นะคะ เคยจัดฟันไปแล้วแต่ว่าด้วยปัญหาสุดคลาสสิกก็คือไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์นั่นเองค่ะ ก็เลยมีฟันห่างตรงกลางแบบนี้เลยค่ะ เป็นการจัดฟันรอบ สอง แก้ไขปัญหาฟันห่างค่ะ แต่ว่ารอบนี้คนไข้ไม่อยากจัดฟันแบบติดเหล็กแล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มาทำธุรกิจส่วนตัวต้อง contact กับคนเยอะแยะมากมาย
ดังนั้นโจทย์ของคนไข้ก็คือต้องการปิดช่องฟันห่างตรงข้างหน้าเนี่ยให้เร็วที่สุดค่ะ เพราะว่ามันอยู่ตรงกลางใบหน้าเลย และข้อ สอง ก็คือขอแบบจัดให้สบายที่สุดในงบประมาณที่จำกัดค่ะ ในวันที่คนไข้เข้ามาปรึกษานะคะ หมอก็ได้มีการตรวจเช็คอย่างละเอียด ก็พบว่าอีกหนึ่งปัญหาที่ทำให้เขามีฟันห่างที่นอกเหนือไปจากการที่ไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์นะคะ ก็คือมีปัญหาฟันบน แล้วก็ฟันล่างที่อยู่บริเวณด้านหน้าเนี่ยมีการสบกระแทกชนกันเยอะเกินไปค่ะ เจ้าตัวฟันล่างที่กระแทกกับฟันบนค่อนข้างแรงเนี่ยก็จะทำให้ฟันบนน่ะมีการถูกดันขยายมาข้างหน้าจนเกิดฟันห่างนั่นเองค่ะ ใครที่จัดฟันเสร็จแล้วมีปัญหาฟันห่างลองไปเช็คตัวเองหน้ากระจกดูนะคะจัดฟันใสรอบนี้นะคะ หมอก็เลยมีการดึงขยับฟันล่างเข้าไปข้างในก่อน เพื่อที่จะลดโอกาสการกระแทกในอนาคต คนไข้จะได้ไม่มีปัญหาฟันห่างซ้ำได้ในอนาคตค่ะ หลังจากนั้นก็จะมีการดึงฟันบนถอยเข้าไปข้างใน แล้วก็ปิดช่องฟันห่างบริเวณด้านหน้าค่ะ หมอประเมินแล้วว่าการใช้ Invisalign ที่เป็นแพ็กเกจ Express นะคะ จะมีอุปกรณ์ทั้งหมด เจ็ด ชิ้น ก็เพียงพอที่จะแก้ปัญหาให้กับคนไข้ท่านนี้ได้แล้วค่ะ พอใส่อุปกรณ์ครบนะคะ ก็ใช้ระยะเวลาเพียง สอง เดือน ฟันก็ชิดสนิทเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คนไข้ก็ happy มากๆ แต่หมอมองว่าเรายังสามารถเก็บรายละเอียด detail เล็กๆ น้อยๆให้คนไข้ได้ค่ะ หมอก็เลยทำ Invisalign ให้คนไข้อีก หนึ่ง เซตเพื่อที่จะเก็บรายละเอียดใช้เวลาอีกแค่ หนึ่ง เดือนค่ะ โดยรวมก็ใช้เวลาทั้งหมด สาม เดือนเท่านั้นเองค่ะ ก็ได้การกัดสบที่มั่นคง ฟันเรียงดีค่ะ และสุดท้ายเราก็ใช้รีเทนเนอร์แบบติดแน่นค่ะ เพื่อคงสภาพฟันหน้าล็อกเอาไว้เลย ไม่ให้ฟันหน้าเนี่ยมาห่างอีก ซึ่งในทุกเคสของการจัดฟันนะคะ หมอพวงก็จะมีการติดตามผลการรักษาค่ะ ในวันที่คนไข้กลับมา recheck นะคะ ก็พบว่าฟันก็ยังอยู่ในสภาพเดิมชิดสนิทกันดีค่ะ คนไข้ก็ happy มากๆค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาการจัดฟันอยู่ แต่ไม่แน่ใจว่าของเราถ้าจัด Invisalign เนี่ยจะอยู่ในแพ็กเกจไหน ก็สามารถส่งรูปมาให้หมอพวงประเมินเบื้องต้นในแชทก่อนได้นะคะ ก่อนจากไปหมอพวงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อที่เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย